สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำยาขัดไฟหน้ารถนะครับผม แบรนด์ CRC นำเข้าจากนิวซีแลนด์ครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่บีบใส่ผ้านะครับผมบีบแค่นี้พอครับไม่ต้องเยอะอ่าแล้วก็ถูวนไปครับ ตัวนี้จะเป็นไฟของรถตู้หัวจรวดครับผม อายุก็ประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วครับผมก็ถือว่าเป็นไฟที่เก่าแล้วก็เหลืองหมองครับคราบฝังแน่นเข้าเนื้อเลยครับ มาดูกันว่าโคมไฟที่มีอายุเก่าขนาดนี้จะสามารถขัดให้ใสได้หรือเปล่าอ่ากระถูวนไปเรื่อยๆครับสำหรับท่านใดที่มีเครื่องขัดนะครับผมหรือว่าเครื่องเจียหัวผ้าก็สามารถใช้ได้ครับผมจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาได้ใสกว่านี้แล้วก็ง่ายประหยัดแรงด้วยครับแต่ถ้าท่านใดไม่มีก็ใช้มือขัดแบบผมก็ได้ครับครับ เห็นไหมครับเริ่มใสขึ้นมาแล้วครับสังเกตว่าตรงจุดที่เราเน้นนะครับผมจะมีความใสครับ เปรียบเทียบเปรียบเทียบจากตรงจุดที่เรายังไม่ได้ขัดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับใสขึ้นมาเห็นชัดเลยครับผมโอเคครับคราวนี้เราจะมาขัดให้ทั่วทั้งโคมไฟเลยนะครับผมเนี่ยก็ถูวนไปเรื่อยๆครับก็ถ้าถูแล้วน้ำยามันแห้งก็ค่อยๆเติมทีละนิดนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะจะเห็นว่าโคมไฟนั้นกลับมาใสเหมือนใหม่แล้วครับนะแล้วก็น้ำยาตัวนี้จะมีสารเคลือบนะครับผมที่ป้องกันไม่ให้โคมไฟกลับมาเหลืองอีกครับอ่าสวัสดีครับคุณลูกค้าเข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นนะครับผมตัวนี้จะเป็นน้ำยาขัดโคมไฟรถยนต์นะครับผมแบรนด์ CRC Headlight Doctor ครับตัวนี้จะเป็นน้ำยาขัดโคมไฟครับโคมไฟเหลืองโคมไฟขุ่นโคมไฟหมองนะขัดให้ใสได้ครับผมตัวนี้นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ครับเป็นของแท้แน่นอนครับผมนะสั่งซื้อวันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับแถมผ้าไมโครไฟเบอร์หนึ่งผืนนะครับชุดนี้เอาไปเลยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรี ไม่คิดเงินเพิ่มครับ จ่ายเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นครับผม อ่า ตัวนี้นะครับนี่ เรานำเข้าเองครับผมนี่ครับ อันนี้คือใบอินวอยครับผม เอกสารนำเข้าเรียบร้อยครับ ของแท้แน่นอนครับ ไม่ใช่ครีมโหลแล้วมาบีบใส่ขวดขายไม่ใช่นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นแพ็กเกจจิ้งจากโรงงานฮะ ของแท้ครับ นี่เว็บไซต์ที่ต่างประเทศก็มีขายอยู่ครับ ขายทั้งโลกครับผมตัวเนี้ย มีขายทั้งโลก แบรนด์ระดับโลก เนี่ยต่างประเทศเขาขายกันอยู่นี่ฮะ นี่ครับ ราคา สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ครับผม แปลงเป็นเงินไทยก็เท่ากับ อ่าตอนฮะ สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ แปลงเป็นเงินไทยเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบสาม บาท นะครับ ห้าร้อยหกสิบสาม บาท อันนี้คือราคาที่เขาขายต่างประเทศนะครับ แต่เราอะแต่เราไม่ขายราคานี้ครับผม เอาไปเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม นี่เราขายเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่คิดเงินเพิ่มครับผม สั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยครับ หรือว่าส่งมาทางข้อความก็ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ